อ่ะช่วงนี้หลาย ๆ คนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแบบ New Normal กันแล้ว รวมถึงกองถ่ายละครก็เช่นกัน แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือรอนภัทรพลนั่นเองค่ะ แต่ที่ต้องยกนิ้วให้เขาเลยชื่นชมมาก ๆ นะคะ เพราะว่าสปิริตอันแรงกล้าของรอนค่ะ ถึงแม้ว่าจะลื่นล้มเจ็บเท้านะก็ยังฮึดสู้ทำงานค่ะ
ครับ
ฟาดเคราะห์ต้อนรับประกาศคลายล็อกระยะที่ สี่ หลังหนุ่มรอนภัทรพล พลาดท่าลื่นล้มสะดุดกระเบื้อง จนนิ้วโป้งเท้าข้างขวาเลือดไหลไม่หยุด ซึ่งเจ้าตัวก็โชว์สปิริตทำงานต่อเนื่องไม่มีหยุดพัก เพราะทันทีที่มีการอนุญาตให้กองละครถ่ายทำได้ ผู้จัดก็จองคิวแน่น ซึ่งหนุ่มรอนมีละครที่ยังไม่ปิดกล้องถึง สี่ เรื่อง แม้จะยอมรับว่าเหนื่อยแต่ก็รู้สึกโชคดีที่ยังมีงานให้ทำในวิกฤตแบบนี้ ถึงจะต้องมีการปรับตัวอย่างมากในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่หรือว่าการปรับเปลี่ยนบทค่ะ
การทานอาหารในกองแบบว่ามีเป็นอาหารถาดแยกกัน ทุกคนต้องมี social distance มีระยะห่างบางครั้งมีสุ่มเข้ามาตรวจเรื่องของแบบว่ามาตรการต่างๆ ว่าทำทำตามถูกถูกต้องมาตรการไหมอะไรครับการแบบสแกนเข้าออกอะไรแบบทุกทุกคนแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยทุกกองเลยครับผมเพราะว่าทีมงานต่างๆก็ต้องแบบไม่เกินห้าสิบคน รวมแบบตากล้องช่างหน้าช่างผมพี่ช่างไฟอะไรเงี้ยเพราะปกติกองถ่ายมันมันเกินอยู่แล้ว อย่างฉากต่างๆที่แบบต้องต่อสู้ love scene หรือว่าเป็นฉากใหญ่ๆก็ต้องเลื่อนไปก่อนเลย ส่วนใหญ่ของผมเป็นบู๊ตอนนี้บู๊ต้องปรับหมดเลยนะครับ เป็นเจาะเจาะว่าเป็นอย่างอย่างของดวงใจในมนตราเนี่ยก็ปรับเป็นภาพวาดเล่าว่าเป็นกองคาราวานต่างๆ
บางกองเห็นได้ยินมาว่านักแสดงจะต้องแบบไปตรวจก่อนอะไรอย่างเงี้ยเรา
ถูกต้องครับใช่ครับ
ทำไหมคะ
มีครับอย่างผมของพี่หน่องเนี่ยครับพี่หน่องก็คือมีคุณหมอจากโรงพยาบาลรามาเนี่ยมาตรวจที่บริษัทบอดแคสต์เลย
ส่วนละครเรื่อง Remember You ที่ผู้กำกับผู้ล่วงลับอย่างตัวสรัญยูกำกับค้างไว้ก่อนจะเสียชีวิตนั้น หนุ่มรอนเผยว่าต้องพักกองไปอย่างไม่มีกำหนด เพื่อหาผู้กำกับคนใหม่มารับช่วงต่อ และละครก็ยังไม่มีคิว on air พร้อมยอมรับนะคะว่าใจหายไม่น้อย เพราะตลอดเวลาที่ร่วมงานกัน ตนนับถือผู้กำกับที่ชื่อตัวเสมือนครูผู้สั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาค่ะ